เวลาแล้วนะ มาได้ มาได้ หอมหายคิดถึงกันแน่
กิ๋นผักไผ่บ่งาม ก้านโรงงานดอก ป้า เขาปลูกไว้
บ่ใจ้ว่าก้านดอก มันกิ๋นบ่อยอะ
สู่เขาบ่มีใผกิ๋นล่ะ
โอ้ย
สวัสดีเจ้า มาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า พอดีวันหยุดนะเจ้า หื้อเถ้าแก่ปาน้องเบญกับคุณสามีมาฮับน้องไปนะเจ้า ไปทำธุระ แล้วก็แวะมาหาหลานน้อยของน้องเบญนะเจ้า อยู่ไก๋กั๋นอยู่เจ้า พอดีน้องเขาจะต้องไปทำธุระตี้กรุงโซลนะเจ้า ก็เลยปากั๋นมาฮับน้องไปน้องเบญนะเจ้า ไปนอนตวยน้องเบญนึ่งคืนเจ้า พรุ่งนี้ตื่นมาจะได้ไปเจ๊าๆ กั๋น และต๋อนนี้ก็ได้มาเถิงโรงงานน้องบ่าวน้องเบญแล้วนะเจ้า น้องเบญก็วิ่งมาหาหลานบ่าวเลยนะเจ้า เพราะว่าคิดถึงขนาดเลย พอมาเถิงก็หันหลานก่ำลังนอนนะเจ้า ก่ำลังนอนไปตะกี้นี้ก็เลยจะบ่ปลุกนะเจ้า จะบ่กวน ใค่หอมขนาด แต่ช่วงนี้โควิดในเกาหลีก็หนักนะเจ้า ก็เลยบ่กล้าหอมหลานเจ้า
ตื่นแล้ว
ป๊าด มันจ้องหอมขนาดตัว แขนข้างนึ่งไปต้องบุ่นแขนข้างนึ่ง อุ้มหลานกำ อุ้มน้อง น้องอุ้ม
ตื่นนะ เดี๋ยวแม่เอามาอยู่นะ
น่าฮักขนาดนั้น น่าฮักขนาดเหรอ
นี่เจ้า ต๋อนนี้เถ้าแก่ก็นั่งพักเมื่อยนะเจ้า คุณสามี เพราะว่านั่งรถมาไก๋อยู่นะเจ้า จากตี้ทำงานของน้องเบญนะเจ้า กับโรงงานตี้น้องบ่าวน้องเบญทำงานอยู่ตี้นี่นะเจ้า นั่งรถประมาณ 40 นาทีถึง 50 นาทีนะเจ้า พอดีวันนี้เป๋นวันหยุดนะเจ้า ตี้โรงงานน้องบ่าวน้องเบญนะเจ้า ก็เลยบ่ค่อยมีคนนักนะเจ้าเนาะ และต๋อนนี้คุณสามีก็หันผักไผ่ตี้เอาใส่ลาบนะเจ้า แล้วก็เอาไว้ยำไก่ งามขนาดเลย ตี้โรงงานน้องบ่าวน้องเบญปลูกไว้นะเจ้า มีเพื่อนตี้อยู่โรงงานเป๋นคนไทยตวยกั๋นเปิ้นปลูกไว้นะเจ้า ก็เลยขอของเขาไปสักหน้อยนึ่งนะเจ้า แล้วตี้น้องเบญเอาไปปลูกมันยังบ่โป่งบ่ใค่งามเตี้ยนะเจ้า ก็เลยจะเก็บตี้นี่ไปนักๆ อยู่ในโรงงานนี่มีคนกิ๋นน้อยนะเจ้า ส่วนมากจะเป๋นคนอีสาน เขาก็บ่ค่อยกิ๋นผักไผ่กั๋นเจ้า แต่ถ้าเป๋นคนเหนือเฮาตึงขาดบ่ได้แต๊นะเจ้า มักขนาดเลย เอาใส่ลาบใส่ซ่ายำไก่
ตื่นแล้วทีนี้ ใผนี่ เฮ้ย น้องอื่น ใผนี่ ต๋ายละ ตื่นมาละบีเลย เอาละ ปะต๊อ บ่ได้มาหา กำเดียวบ่ได้ ตุ้ยขนาดนัก
มันชอบเล่นกับพ่อมันนะ
เฮ้ย เฮ้ย อื่นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ป้อมันนี่ ยิ้มใส่ป้าไว้ หล่อขนาดไหน ว่ะ น้องอันไหน ป้อจะเอาอยู่ก่อนี่ฮะ ยิ้มใส่ป้านี่นะ ว้าย ยิ้มหวานขนาดไหน
วันสองวันนี้น้องบ่าวน้องเบญจะลางานนะเจ้า เพื่อจะมาผ่อลูกบ่าวนะเจ้า ลูกบ่าวน้อยนะเจ้า เพราะว่าน้องไปน้องเบญจะต้องไปทำธุระกับน้องเบญนะเจ้า ตี้กรุงโซลเจ้า
นี่หาได้แน่ หมาน้อยแน่ พ่อจะไปลาแล้วนะ หมาน้อยมากเลย หอมหายคิดถึงกันแน่ หอมหายคิดถึงกันแน่
เดี๋ยวเธอค่อยเอาใส่เสื้อผ้าก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยเอาใส่
ใส่เลยก็ได้ ไปเลย โนอึลก็อยู่ได้
งอแงนะ แม่ไปคืนนึงกับอีกวันนึงนะ พรุ่งนี้เจอกัน โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ อย่างอแงนะ ห้ามร้องไห้นะ
ไป
ไปละ
ไปละ
นี่เจ้า ต๋อนนี้น้องเบญก็จะกลับกั๋นแล้วนะเจ้า เพราะว่าน้องเบญมีเวลากำเดียวต้องไปผ่อคอกหมูอยู่นะเจ้า เพียงแต่มาฮับน้องไปบ่ดายนะเจ้า แล้วก็มาหาหลาน มาผ่อหน้าหายคิดถึงนะเจ้า แล้วก็จะต้องกลับบ้านไปทำงานต่อนะเจ้าเนาะ บ่ค่อยมีเวลาเลยเจ้าน้องเบญ พรุ่งนี้ก็ต้องออกตั้งแต่เจ๊านะเจ้า ก็ต้องรีบเคลียร์งานหื้อมันเสร็จนะเจ้า แกก็เลยมาส่งนะเจ้า เพื่อบ่อยากหื้อเสียก้าแท็กซี่นะเจ้า จะไปไหนมาไหนนะเจ้า ขอแค่บอกแกนะเจ้า แกก็คอยเทคแคร์ดูแลน้องๆ นะเจ้า เหมือนลูกเหมือนหลานนะเจ้า เหมือนคนในครอบครัว เฮาก็เลยต้องดูแลฟาร์มหมูหื้อเปิ้นดีๆ นะเจ้าเนาะ คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ฝากแชร์คลิปจิมเจ้า สวัสดีเจ้า